สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 081-915-3786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการของเราทุกท่านนะครับ รายการข้อคิดจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ครับ สำหรับวันนี้นั้นจะได้นำเอาเรื่องของ สัญญาของอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานว่าสัญญาของอัลลอฮ์นั้นย่อมสัจจะ พวกท่าน อย่าได้ให้ชัยฏอนมันมาหลอกลวงท่านทำให้พวกท่านต้องลืมสัญญาของอัลลอฮ์ ต้องลืมงานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ นะ เพราะว่า ถ้าเรา นึกถึงเรื่องที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญากับเราไว้นี่ นะ ว่า เรา เนี่ยเราเป็น ผู้ที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า นะครับจะปฏิบัติตามอัลลอฮ์ จะไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ จะทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และงดเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม จะไม่ให้ชัยฏอนมันมาหลอกลวงถ้ามันมาหลอกลวงเรา นะแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ฟาติรนะครับ มีข้อความว่ายาอายุฮันนาส โอ้มวลมนุษย์ทั้งหลาย อินนะวะดัลลอฮิฮัก แท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นย่อมสัจจะ ฟะลาตะกุรรันนะกุมุนฮายาตุดดุนยาพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ให้การดำรงชีวิตในโลกดุนยามันมาหลอกลวงท่าน วะลายะกุรรันนะกุมบิลลาฮินกอรูดและพวกท่านอย่าได้ให้ชัยฏอนมันมาหลอกลวงท่านมากบหูกบตาพวกท่านทำให้พวกท่านต้องลืมงานอัลลอฮ์ นะครับ ทีนี้ในอายะนี้นี่คำว่ากูรูร เนี่ย นักวิชาการก็ได้มุญาฮิดนักวิชาการทางด้านมุฟัสซิรีนเนี่ยนะ นักวิชาการซอฮาบะห์เนี่ยนะครับที่เป็นซอฮาบะห์ตาบีอีนนี่ได้อธิบายว่า กูรูตในที่นี้หมายถึงชัยฏอน นะอย่าได้ให้ชัยฏอนมันมาหลอกลวงท่าน นะมันมาหลอกลวงท่านทำให้พวกท่านต้องลืมงานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อินนัชชัยฏอนละละกุมอาดู แท้จริงชัยฏอนมันเป็นศัตรูสำหรับท่าน ฟัตตะคีดูฮูอาดูวา พวกท่านทั้งหลายจงเอาชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูจงถือว่าชัยฏอนมันเป็นศัตรู นะครับ อินนามายะดอูฮิสบะฮูแท้จริงชัยฏอนเนี่ยมันจะไปเรียกร้อง พวกพ้องของมัน ลียากูนูมินอัสฮาบิสซาอีรเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นไปตกนรกในวันกิยามะห์ร่วมกับมัน นี่คือสุเราะห์ฟาติรที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ นะครับยกมาเพียงสองอายะห์ นะครับ ทำให้เราเข้าใจว่า สัญญาของอัลลอฮ์นั้นย่อมสัจจะ อัลลอฮ์สัญญาอะไรไว้กับเรา นะเราก็อย่าลืมสัญญาที่อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้กับเรา นะครับ อัลลอฮ์จะตอบแทนคนมีอีมานด้วยการให้สวรรค์ ก็อยู่ในสัญญาของอัลลอฮ์ ถูกต้องไหมครับ นะอัลลอฮ์สัญญาไว้นบีมาสอนเราว่า คนที่มีละหมาด อยู่ในสัญญา คนที่ไม่มีละหมาดอยู่นอกสัญญา อัลลอฮ์ประสงค์ อัลลอฮ์อภัยให้อัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์ลงโทษ แต่คนที่มีละหมาด5เวลาเนี่ยอัลลอฮ์สัญญาว่าอัลลอฮ์จะเอาเขาไปสวรรค์ในวันโลกหน้า นี่คือสัญญาที่อัลลอฮ์สัญญาไว้และก็สัญญาของอัลลอฮ์ย่อมสัจจะเสมอ อัลลอฮ์จะไม่ผิดสัญญา นะ ที่เราพูดว่า อินนะกะลาตุคลิฟุนมีอาที่เราอ่านในดูอาว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์จะไม่ผิดสัญญาเนี่ย ไม่ผิดสัญญาตรงนี้แหละครับ นะ ถ้า อัลลอฮ์จะเอาคนชั่ว อัลลอฮ์จะเอาคนชั่วไปสวรรค์เอาคนดีไปนรกเนี่ย นะถามว่าทำได้ไหม คำตอบคือได้ครับ ถามว่าทำไมได้ล่ะครับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า อัลลอฮ์เป็นพระเจ้า อัลลอฮ์จะทำยังไงก็ได้ในวันกิยามะห์เพราะในวันแห่งการตัดสินนั้นมาลิกิยาวมิดดีนอัลลอฮ์เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในวันแห่งการตอบแทนในวันโลกหน้า อัลลอฮ์จะทำยังไงก็ได้ ถูกต้องไหมครับแต่พระองค์จะทำอย่างนั้นไหม พระองค์อัลลอฮ์จะไม่ทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์สัญญาไว้แล้ว อัลลอฮ์สัญญาผ่านนบีมุฮัมมัดแล้วว่าจะเอาคนดีไปสวรรค์เอาคนชั่วลงนรก นี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า เพราะงั้นเราอย่าผิดสัญญา นะเพราะงั้นนบีจึงมาอธิบายว่า คนที่มีละหมาดอยู่ในสัญญาของอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะเอาเขาไปสวรรค์แต่คนไม่มีละหมาดก็หมายความว่าไม่ได้ละหมาด นะครับละหมาดก็ขาดขาดเกินเกินไม่ครบ นะถ้าอัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์ลงโทษอัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์อภัยนั่นเรื่องของอัลลอฮ์ แต่ว่า มีละหมาดคนมีละหมาดครบ ละหมาด5เวลาอย่างกับเราท่านเนี่ยนะครับอัลลอฮ์สัญญาว่าอัลลอฮ์จะเอาไปสวรรค์ อัลฮัมดุลิลละห์อินชาอัลลอฮ์หวังในความกรุณาจากอัลลอฮ์อย่างนั้น และอัลลอฮ์ก็บอกว่า กล่าวว่า อย่าให้ฮายาตุดดุนยา การดำเนินชีวิตในดุนยาเนี่ยมันมาหลอกลวงท่าน มันมากบหูกบตาท่าน ทำให้พวกท่านต้องลืมงานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและก็อย่าให้ชัยฏอนมันมาหลอกชัยฏอนน่ะมันไปสนับสนุนฮาวานับซูของคนที่มีอยู่ โดยปกติเนี่ย นับซูของคนเนี่ยนะ มันก็มีระดับของมันแหละ นะแต่นับซู อัมมารอเนี่ยนะ จะมีอยู่ในมนุษย์ ที่ไม่ค่อยดี นะมันจะใช้ให้คนไปทำความชั่ว แหละใช้คนไปทำความชั่วนี่ มันมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากจะทำความชั่ว และก็เสร็จแล้วชัยฏอนก็ไปสนับสนุน ให้ทำความชั่วให้ทำความผิด นะครับนี่แล้วเสร็จเรียบร้อยชัยฏอนก็ทำหน้าที่ตรงนั้น ทำหน้าที่ไปหลอกลวงคนนั้นหลอกลวงคนนี้ อย่าละหมาดเลย อย่าไปทำความดีเลยให้ทำความผิดนี่ไปดื่มเหล้าไปเล่นการพนันนี่ ไปเล่นหวยลอตเตอรี่นี่โอ้ยตอนนี้เนี่ยก็ถูกแล้วเงินรางวัลเยอะอะไรต่อมีอะไร ดูที่ต่างประเทศที่อ้างต่างประเทศนะครับ ดูในประเทศเป็นบางประเทศ ถูกหวยลอตเตอรี่ อ๋อ เขาถูกหวยลอตเตอรี่ในประเทศนั้น ตีเป็นเงินไทยแล้ว 20,000 ล้าน <laughs> รางวัลเขามากขนาดนั้น มาแลกเป็นเงินไทยเนี่ยถูกรางวัลเนี่ย 20,000 ล้านนั่น โอ้พอประโคมข่าวกันอย่างนั้นแหมคนก็อยากจะ แหมเรานี่นะโอ้ไป ลองไปซื้อมาสักใบหนึ่งสองใบอะไรแต่อะไรเผื่อจะได้6 ล้าน12 ล้านหรือ30 ล้านอะไรแต่อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ นี่แหละคืองานของใครงานของชัยฏอน ท่านครับมันงานชัยฏอนมันมายุเราให้ ให้เห็นดีเห็นงามไปกับเรื่องที่มันผิดหลักการศาสนา โอ้นี่เล่นการพนันโอ้การพนันนี่มัน อุ้ยนะครับ เดี๋ยวก็รวย พนันนี่พนันสารพัดอย่างพนันทางออนไลน์พนัน อะไรต่อ เล่นกันได้อย่างสะดวก นะ นี่ นะงานชัยฏอนทางนั้น มุสลิมอย่าเข้าไป มุสลิมอย่าไปยุ่งเรื่องการพนัน มุสลิมอย่าไปยุ่งเรื่องหวยลอตเตอรี่ มุสลิมอย่าไปยุ่งเรื่องดื่มเหล้ามุสลิมอย่าไปยุ่งเรื่องค้ายาเสพติด ติดยาเสพติดอะไรอย่าไปยุ่งนะครับเพราะว่านั่นมันเป็นงานชัยฏอน ชัยฏอนมันจะมายุแย่เราให้ไปยุแย่มนุษย์ให้ไปทำอย่างนั้น แล้วเพื่ออะไรลิยากูนูมินอัศฮาบิสซาอีร อัลลอฮ์กล่าวว่าเพื่อพวกเขาจะได้เป็นชาวนรก เพื่อนของชัยฏอนพวกพ้องชัยฏอนจะเป็นชาวนรกร่วมกับชัยฏอน นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับเตือนสติมนุษย์นะว่า นั่นคือสิ่งที่เป็นงานของชัยฏอนอย่าเข้าไปกระทำนะครับ มีหะดีษอีกบทหนึ่งนี่มา เป็นรายงานจากท่านใครอิบนุอุมัร นะรายงานจากอิบนุอุมัร นะ อิบนุอุมัรก็คือชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเป็นซอฮาบะห์คนสำคัญ นะครับ กอละอาคอดารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บิมังกีบี นะอิบนุอุมัรบอกว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ มาจับบ่าของฉัน นะอับดุลลอฮ์เล่าว่านบีเนี่ยมาจับที่บ่าของท่าน ฟะกอละแล้วก็กล่าวว่า นะ กุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบเอาอาบิลุสซาบีน นะ แล้วก็บอกว่า บอกกับอิบนุอุมัรว่าท่านจงอยู่ในดุนยา ท่านจงอยู่ดุนยาเสมือนกับท่านเป็นคนแปลกหน้า เป็นกอรีบเป็นคนแปลกหน้าหรือว่าเสมือนกับท่านเป็นคนเดินทางผ่าน นะ เหมือนกับท่านเป็นคนเดินทางผ่าน นะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่านบีจะเตือนนบีจะสอนอิบนุอุมัรบอกว่าให้อยู่ในดุนยาเนี่ยนะครับในโลกดุนยาเนี่ยอยู่อย่าไปยึดติดกับโลกดุนยา นะครับให้เหมือนกับเรานี่เป็นคนแปลกหน้า มาอาศัยอยู่ชั่วคราวและเราก็ต้องจากไป นะหรือเราต้องเดินทางจากไป มาอาศัยสักพักหนึ่ง นะ บางคนอาศัยมาหลายปีแล้วเหมือนกันครับ <laughs> บางคนอาศัยอยู่ในดุนยามา50ปี60ปี70ปีบางคน80แล้วอ๋อยังไม่เป็นไรอัลลอฮ์ให้อายุยืน แต่อย่างไรก็ตามให้เราคิดว่าเรามาอาศัยอยู่ชั่วคราวในโลกดุนยาไม่ใช่จะอยู่ตลอด อย่าไปยึดติดอยู่กับชีวิต ในโลกดุนยา นะครับนี่คือ ท่านนบีได้สอน ได้บอกอิบนุอุมัร มาจับบ่าแล้วก็บอกว่า บอกกับอิบนุอุมัรว่าท่านจงอยู่ในดุนยาเสมือนกับท่านเป็นคนแปลกหน้าหรือว่าท่านเป็นเสมือนกับท่านเดินทางแล้วก็ผ่านไป นะครับอย่าไปยึดติดอยู่กับโลกดุนยา นะ เราก็ได้คำสอนตรงนั้น ต่อไปนี่เป็นคำของอุมัรเป็นคำของอิบนุอุมัร วะกาในอิบนุอุมัรยะกูลูแล้ว อิบนุอุมัรก็กล่าวว่า อิดาอัมไซตาฟะลาตันตะดิดิศซอบาห์ เมื่อท่านอยู่ในเวลาเย็น ท่านก็ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาเช้า นะครับ ฟาอิดาอัสบะฮตะเมื่อท่านอยู่ในเวลาเช้า ฟาลาตันตะดิดิลมาซาท่านก็อย่ารอให้ถึงเวลาเย็น หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเมื่อท่านอยู่ในเวลาเย็นท่านไม่ต้องรอให้ถึงเวลาเช้าก็คือทำเลย นะทำหน้าที่ของท่านในเวลาเย็น นะพออยู่ในเวลาเช้าท่านก็ทำหน้าที่ของท่านในเวลาเช้าอย่าผัดวันประกันพรุ่ง นะอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นะรอไปหน่อย จะไปสู่เรา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนก็ได้ นะ บางคนมาชวนว่าไปมัสยิดเว้ย ไม่ไหววันนี้ไม่ไหว นะ บางคนก็พูดว่ามุสลิมมีสองอย่างมีไม่ไหวก็ไม่ว่าง <laughs> มีไม่ไหวไปเจอบางทีถามเป็นไงไม่ว่างวันนี้ มีไม่ไหวก็ไม่ว่าง นะครับ นะอิบนุอุมัร จึงบอกว่าถ้าท่านอยู่ในเวลาเย็นท่านก็อย่ารอถึงเวลาเช้าถ้าอยู่ในเวลาเช้าก็อย่ารอถึงเวลาเย็น ทำเลย ทำหน้าที่อะไรมีหน้าที่อะไรทำ นะนั่นเป็นอย่างนั้นนี่มันเป็นคำสอนที่ดีนะครับ ไม่ให้เรางอมืองอเท้าโดยไม่ได้ทำอะไร นะครับ หน้าที่เรามันมีเนี่ยครับหน้าที่เรากับภรรยากับครอบครัว กับลูกหน้าที่เรากับศาสนาหน้าที่เราระหว่างเรากับอัลลอฮ์หน้าที่เราระหว่างเรากับศาสนาหน้าที่เราระหว่างเรากับสังคมเราก็ทำไป ทำหน้าที่ไป นะครับ แล้วเสร็จแล้ว วะคุซมินซิฮะติกะลีมารอดีกะวะมินฮายาติกะลีเมาติกะ นั่น ก็หมายความว่าท่าน จงทำจงเอา ตอนที่ท่านมีสุขภาพดี ก่อนที่การเจ็บป่วยจะมาหาท่าน นะและก็ให้ท่านทำตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ก่อนที่ความตายมันจะมา นี่คือ เป็นคำกล่าวของอิบนุอุมัร นะครับเป็นคำกล่าวที่ ดีผมเลยก็เอามาเสริมตรงนี้นะครับ ว่า เราอย่ารออย่าผัดวันประกันพรุ่ง จงทำตอนที่เรามีสุขภาพดี นะ และอย่าพอเราเจ็บป่วยแล้วทำไม่ไหวโอ้เราก็มีเสบียงเยอะแล้ว นะครับ ไม่ใช่เรา ไปรอตอนที่เราแย่แล้ว นะ บางคนเนี่ยอยากจะทำอิบาดาห์บ่นนะครับตอนไหนครับติดเตียงแล้วนะครับ แล้วก็ อาบน้ำละหมาดก็ไม่ได้จะทำตะยำมุมได้ไหมมีคำถามมาแหละถามว่าทำตอนไหนนอนติดเตียงอัลลอฮ์นอนติดเตียงเพิ่งจะเริ่มทำอิบาดะห์ เราจะรอให้ถึงวันนั้นหรือครับ นะเพราะว่าเนี่ยตามที่ท่านอิบนุอุมัรได้บอกเนี่ย ทำตอนที่มีเสียหะมีสุขภาพดี ท่านมีสุขภาพดีมีสุขภาพแข็งแรงท่านทำก่อนเลย นะหน้าที่ของท่านท่านทำ พอไปป่วยแล้วก็โอ้เราก็มี เสบียงไว้เยอะแล้วนะครับ มันไปบกพร่องตอนนั้นก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ว่าไม่ให้ไปเริ่มต้นตอนที่เราป่วย นะครับ ตอนเรามีชีวิตเราก็ทำ เวลาใกล้จะตายเอาแล้ว นะไปสั่งเสียลูกหลาน ไอ้ตรงนั้นน่ะนะ ทำว่ากับให้ฉันด้วยนะอะไรต่อมีอะไรนะ แล้วมันจะมี ประโยชน์มันจะเหมือนกับเราทำเองเลย นะครับนะเราสั่งเสียลูกหลาน มันก็อาจจะรับคำสั่งแหละ พอเปาะตายไป ปีสองปีแล้วมันยังไม่ทำอะไรเปาะเลย ว่ากัฟ เปาะทิ้งที่ดินไว้10 ไร่20 ไร่ 5 ตารางวา10 ตารางวามันยังไม่ทำให้เปาะมันเลยเห็นไหม เนี่ยเราทำเองมีนะเราทำตอนที่เรามีสุขภาพดีทำก่อนที่วาระมันจะมาถึงแล้วก็นั่นเป็นงานที่ดีที่สุดสำหรับเราและก็ไม่ประมาทด้วย ก็หวังว่า ตรงนี้เราจะได้รับสาระตรงนี้นะครับเอาแหละสำหรับวันนี้เวลาในรายการหมดครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์บิลลาฮิเตาฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม